มาค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการแกะทุเรียนแบบไหนดี
ได้ที่แล้ว
<laughs> แบบไม่ต้องใช้มีดนะคะ
ปกติก็ไม่แสวงหาซื้อกินเท่าไหร่ แต่นี่มันออร์แกนิกมาจากฟาร์มอะไรนะ
ค่ะ ยินดีอยู่ดีพี่เขาเอามาฝากค่ะ
โอเค ได้มา 3 วันแล้ว
ลองดูซิ
ลูกจะแข็งมากเวลาตัดมาใหม่ๆเนี่ย ทุเรียนอ่ะ มันจะค่อยๆย่อยตัวเองจากข้างใน การย่อยคือการเร่งโพแทสเซียมภายใน
อืม
แล้วก็จะเริ่มคลายตัวกลิ่นซัลเฟอร์ออกมา
อือ
ก็คือกลิ่นทุเรียนนั่นแหละนะ
อือฮึ อันนี้คือมีกลิ่นละ
ทีนี้ พอมันเริ่มคลายแสดงว่ามันย่อย มันจะย่อยเปลือกตัวเองนะทุเรียนเปลือกมันจะนิ่มขึ้นเราสังเกตการจับหนามเนี่ยหนามทุเรียนจากแข็งๆเนี่ยจะเริ่มยืดหยุ่นและนิ่มลง
อือฮึ ไหน อื
อันนี้คือเกิดการย่อยตัวเอง
ม
ถ้าเกิดการย่อยแบบนี้ซัลเฟอร์ที่เกิดขึ้นอ่ะจะมีปริมาณสูงขึ้น ซึ่งมันมีประโยชน์ต่อการไปขับพิษในร่างกายขับพยาธิในร่างกายมาก ทีนี้ถ้ากินในระยะนี้คือกินให้เหมือนเป็นเสมือนยานะทีนี้วิธีการปอกทุเรียนเนี่ยแบบธรรมชาติแล้วกินให้ได้ประโยชน์ทางยาเนี่ยคือต้องใช้มือเปล่าปอกเท่านั้นนะห้ามใช้มีดห้ามใช้มีดกรีดเลยนะถ้าใช้มีดกรีดแสดงว่าเขายังย่อยตัวเองไม่พอนะ
อือฮึ
หรือถ้าปล่อยธรรมชาตินานเกินไปตูดจะแตกอันเนี้ยตูดยังไม่แตกนะแต่กลิ่นมันออกมาแล้วแสดงว่าการย่อยมันได้ที่นะทีนี้เราก็เลยหาจังหวะก่อนจังหวะที่เป็นอุมๆเนี่ยคือเป็นภูของเขา
แต่กลิ่นมาแล้ว อือฮึ
เราก็จะใช้มือเนี่ยเห็นไหมง้างถ้าเปลือกอ่อนลงคือการย่อยได้ที่เนี่ยคุณจะใช้มือเปล่าปอกทุเรียนได้
อ
นี่เห็นไหมื
ม
เห็นไหมนี่คือการกินทุเรียนที่ให้ได้ปริมาณซัลเฟอร์ไปเป็นประโยชน์ต่อร่างกายให้เยอะที่สุด
อ
แต่ถ้ากรอบนอกนุ่มในอันนั้นคือการย่อยของเขายังไม่ได้ที่สรรพคุณทางยายังไม่ดีนะ
ืม อ๋อ อันนี้คือนิ่มใช่ไหม
อันนี้คือสังเกตไหมเปลือกจะนิ่มใช่ไหมวันแรกมาเปลือกแข็งโป๊กใช่ไหม
เออ กำลังดีนะ
นี่คือธรรมชาติเขายอมให้เรากินเขาต้องย่อยตามธรรมชาติแบบนี้คือเขายอมให้เรากินแล้ว
อ๋อ อืม
เราจะใช้มือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องใช้มีดเลย
ปอกได้เลยนี่คือธรรมชาติที่กินให้ได้สรรพคุณทางยา
ว้าว
นะ จะได้ซัลเฟอร์ไปช่วยขับพยาธินะแล้วก็ช่วยกระตุ้นให้ตับของเราทำลายสารพิษออกซิเดชันหลายชนิดได้มากขึ้น
อื
กินให้เป็นยากินให้พอเหมาะถ้าพอเหมาะคือกำปั้นคุณใหญ่เท่าไหร่
ม
กินไม่เกินกำปั้นเนี่ยคือกินเป็นยา แต่ถ้าเลยกว่านั้นคือกินเอาแคลอรี่กินเอาพลังงานมากๆเพราะเราไม่อยากกินอาหารอย่างอื่นก็ได้แบบนั้น
กินขนาดไหนดีที่สุดโอ้อันนี้นิ่มแล้วนะ
กำปั้นตัวเองใหญ่เท่าไหร่เปรียบเทียบ
นี่ นี่ระยะแข็งหรือนิ่มอันนี้นิ่มพอดีเลยนะ
อย่างพ่อเนี่ยถ้าเปรียบเทียบปริมาตรกำปั้นเราก็ไม่เกินเนี้ยก็พอแล้ว
อืมฮึ
นี่กินเป็นยาถ้าไม่ได้ไปกินเอาอร่อยนะเอาแบบแซ่บแบบติดใจอะไรประมาณนี้อ่ะโอ้โหเดี๋ยวชิมดูหน่อยสิทุเรียนสวนออร์แกนิกนะ
อื ม อืม เป็นยังไง
กินดีอยู่ดีใช่ไหม
อืมอืมเขาเพิ่งออกเขาเพิ่งออก
สวนน้องพริกสวนน้องพริก ทุเรียนอีสานเนี่ย มันจะมีความเป็นเนื้อแห้ง
เขาบอกเป็นทุเรียนภูเขาไฟ
มันก็คล้ายๆทุเรียนภูเขาไฟแหละ เกี่ยวกับดินด้วยทางอุบลแถวนี้ก็จะใกล้เคียงกัน อุบลศรีสะเกษเนี่ย เนื้อแห้ง แล้วรสชาติเนี่ยแบบ ละมุนมาก ครีมมี่ ขึ้นจมูกนะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ ที่อุตส่าห์ให้ทุเรียนที่มีคุณภาพแบบนี้ได้ลิ้มรสและไร้สารพิษ
ไม่ได้แต้มยานะ
ไม่แต้มยาตัดมาแล้ววางตามธรรมชาติ เอาดมกลิ่นกลิ่นออก หรือเอามือเนี่ยไปจับหนามดูหนามนิ่ม ใช้มือเปล่าปอกได้จบนะครับ